สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องการเสียชีวิตปริศนาของเด็กเอ็นท่านหนึ่งนะครับ คือวันนี้แขกรับเชิญคือครอบครัวของน้องมาร์คนะครับ ที่สงสัยถึงการเสียชีวิตของน้องมาร์ค ก็คือน้องมาร์คเนี่ยทำงานเป็นเด็กเอ็นนะครับทำมาหลายปีแล้ว แล้วก็ทางครอบครัวก็รับทราบ แต่เด็กเอ็นในที่นี้คือเหมือนกับไป entertain เปิดเพลงอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ปกติน้องมาร์คเป็นคนเงียบๆ ก็คือเวลาไปไหนก็คือจะไม่ได้บอกครอบครัว จะรู้อีกทีคือกลับมาแล้วบอกว่าแม่ไปนี่มันไปนี่ไปนั่นมานะครับ ประมาณนั้น แล้วคราวนี้ อยู่ดีๆ เมื่อวันที่ประมาณ 28 กุมภาที่ผ่านมานะครับ ทางบ้านได้รับโทรศัพท์ว่าแจ้งว่าน้องมาร์คหายตัวไปตอนนี้อยู่ที่กาญจนบุรี แต่มันมีความแปลกตรงที่ว่า ต้นสายที่โทรมาบอกว่าเหมือนกับ คุณแม่รับทราบใช่ไหมคุณแม่ก็แบบ ลูกหายทั้งคนเนาะก็อยากจะไปดูอยากจะไปหาอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าปลายสาย กลับห้ามไว้นะครับ แต่ห้ามไว้ก็ ยังไงคนเป็นแม่ก็ไม่สนใจอยู่แล้วก็คือทั้งครอบครัวก็ไปนะครับ แล้วก็ปรากฏว่า ก็ไปพบร่าง น้องนะครับ มีทีมกู้ภัยช่วยกันหาจนมาเจอแบบ ร่างของน้องอยู่ในน้ำลึกประมาณ 18 เมตรนะครับ ก็คือเป็นเหมือนเป็นแพที่แบบ เป็นแพส่วนตัวนะครับ ที่มีการเช่าทั้งหลังทั้งบริเวณอะไรเงี้ย แล้วก็ สิ่งที่ญาติติดใจสงสัยนะครับก็คือเหมือนกับ หลังจากมีการเอาร่างน้องขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะมีภาพในรายการนะครับ เหมือนแบบมือน้องกำนิ่งๆแน่นๆกำแน่นๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ไม่ได้มีอาการแบบหน้าบวมตัวบวมเหมือนกับคนสำลักน้ำอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มันมีรอยเข็มก็คือ พอดีวันนี้มีหมอหมูมาด้วยนะครับ หมอหมูจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์นะครับ ก็โอเค แกก็บอกว่า เรื่องของแล้วมันมีรอยเลือดที่แบบ ตาหูจมูกก็คือหมอหมูอธิบายว่าไอ้รอยเลือดเนี่ยเกิดขึ้นได้เนื่องจากว่า ร่างน้องอยู่ในน้ำลึกถึง 18 เมตร ในใต้น้ำมันจะมีแรงดันน้ำอันนี้เป็นไปได้นะครับ ส่วนมือเกร็งเนี่ย ก็ อาจจะมียังระบุสาเหตุไม่ได้นะครับจนกว่าจะผลชันสูตรจะออก แล้ว ก็สิ่งที่ครอบครัวสงสัยคือเป็นการเสียชีวิตก่อน หรือ หลัง นึกออกปะครับ เสียชีวิตก่อนก็คือเสียชีวิตก่อนที่จะโยนลงไปในน้ำมันก็เลยจะไม่เจอน้ำในปอดน้ำใน อวัยวะภายในอะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเสียชีวิตหลังก็คือตกน้ำไปแล้วมีการสำลักน้ำกินน้ำอะไรเงี้ย ซึ่งทางครอบครัวยืนยันว่าน้องนะเป็นแบบ นักกีฬานะครับ แล้วก็ว่ายน้ำเก่งมากนะครับ แล้วก็ สิ่งที่สงสัยก็คือเกิดอะไรขึ้นกับน้องนะครับ เพราะว่า ไม่มีใครรู้ยกเว้นคนที่โทรมา ซึ่งคนน้องคนที่โทรมาเนี่ยชื่อสมมุตินะครับชื่อน้องมิว ก็น้องมิว เป็นเหมือนกับตัวละครลับนะครับ ที่มาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง นอกจากนั้นมันจะมีตัวละครลับอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือมิวคือคนที่มานั่งในรายการใช่ไหมครับ แล้วก็มีคนชื่อลินลินเนี่ยเป็น LGBTQ ที่เป็นคนจ้างงานนะครับ ก็คือน้องมิวเล่าให้ฟังว่า โอเคปกติน้องมิวกับทำงานให้ลินมาแบบรู้จักกันมาพักใหญ่สนิทสนมกันถึงขั้นที่แบบว่า ให้เงินไปลงทุนทำธุรกิจร่วมกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับตัวมิวเนี่ยก็ยังยอมรับว่าตัวลินเนี่ยมีการใช้ยสตกับเด็กเอ็นนะครับซึ่งเจ้าตัวก็คือเหมือน รู้จักจนแบบว่า ถ้าสมมติมีการจ้างเด็กเอ็นก็จะมีเหมือนกับจ้าง น้องมิวไปด้วยซึ่งเหมือนกับการใช้ยสตเนี่ยมันจะทำให้มีอาการหลงลืมความจำเสื่อมก็คือจ้างมิวด้วยความที่สนิทกันคือมันจ้างไปดูแลอีกชั้นหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างนั้นหรือเปล่านะครับประมาณนั้นจนมาถึงเคสของน้องมาร์คก็คือทางลินก็ติดต่อทางน้องมิวไปนะครับแล้วก็โอเคมีนัดเจอกันแต่พอมาเจอกันปุ๊บปรากฏว่ามีมาร์คอยู่ในรถแล้วนะครับและจากคำบอกเล่าของมิวก็บอกว่าทั้งลินกับมาร์คมีอาการแบบโทรมมากเหมือนน่าจะไปเจอกันมาก่อนแล้วนะครับประมาณนั้นก็เลยกลายเป็นว่าวันนั้นที่เจอกันมิวก็คือเป็นคนขับรถนะครับขับรถพาทั้งคู่ไปที่กาญจนบุรีเพื่อจะไปขึ้นแพนะครับและระหว่างทางก็จะมีการแวะเซเว่นนะครับเพื่อจะซื้อของนู่นนี่กันซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยแล้วมันมีการเปิดท้ายรถพอเปิดท้ายรถมาก็เจอยสตชนิดหนึ่งซึ่ง ทั้งคู่ก็เหมือนกับรู้นะครับว่าคือตัวมาร์กกับตัวมิวนะครับรู้ว่าเป็นยสตชนิดหนึ่งแล้วก็ ทางมาร์กก็ เหมือนกับทางมิวก็คุยกับมาร์กว่า ถ้า ลินบอกให้ใช้ตัวนี้อย่ายอมนะต้องพูดให้ตรงกันเหมือนเตรียมกันไว้ก่อนว่าแบบ มันก็รู้ว่ามันอาจจะมีอันตรายประมาณนั้นนะครับก็เลยเหมือนกับตกลงว่าเฮ้ยพูดให้ตรงกันนะว่าแบบไม่เอาไม่ยอมนะครับประมาณนั้นโอเคแล้วทั้งคู่ก็เข้าพักอะไรกันไปจนกระทั่งถึงคืนนั้นนะครับก็มีการใช้ยสตชนิดหนึ่งก่อน เพื่อให้น้องมาร์คเหมือนกับเคลิบเคลิ้มแล้วก็มีการใช้เงินหลอกล่อว่าแบบเนี่ยถ้า ใช้ยสตตัวที่2เนี่ยจะให้เงินพิเศษเพิ่มเป็น 40,000 ประมาณนั้นแล้วก็เหมือน น้องมิวบอกว่าก็ไม่แน่ใจว่าตัวมาร์กอะร้อนเงินหรือเปล่านะครับก็เลยสุดท้ายก็คือมีการยอมแล้วก็ มีการใช้ยสตเนี่ยฉีดเข้าเส้นคือคืนวันที่26เนี่ย สมมติ นะครับประมาณวันแรกก็10 กรัมแล้วก็ เรียบร้อยแล้วแล้วก็ ออกอาการดีดอะไรว่ากันไปนะครับคือ26แล้วพอคืน27ปุ๊บ มีการใช้ซ้ำอีกรอบนะครับแต่คราวนี้เพิ่มเป็น2เท่าก็คือสมมติจาก20กรัมจาก10กรัมก็เป็น20กรัมนะครับแล้วก็ ก็คือทางอาจารย์หมอหมูก็ถามว่าไอ้ตัวนี้ใช้แล้วเป็นไงก็เหมือนกับ มึนๆงงๆอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นแล้วก็ จนคืนที่เกิดเหตุนะครับก็ ถ้าตามไทม์ไลน์ก็น่าจะเป็นคืนนั้นก็เหมือนกับ ห้องมันจะเป็นห้องรวมใช่ไหมก็จะมีแล้วมีเตียงเสริมก็คือ ตัว มิวกับลินนอนเตียงใหญ่ใช่ไหมแล้วน้องมาร์คนอนที่พื้นนอนเตียงเสริมแต่ปรากฏว่าเหมือนกับมาร์คก็แบบมึนๆงงๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทั้งคู่ก็เลยเหมือนกับให้มาร์คนอนแล้วก็ไปคุยกันข้างนอกซึ่งเหมือนตัวแพรมันจะมีศาลาอยู่ด้านนอกก็คือคุยกันยันแบบ เกือบเช้านะครับแล้วบอกว่ามันมีจังหวะหนึ่งที่ ด้วยความมันมืดมั้งครับและเงียบก็คือ เหมือน เห็นมาร์คเปิดประตูมารอบหนึ่งนะครับแล้วก็ก่อนจะปิดประตูเข้าไปแต่มันมีคำบอกเล่าแปลกๆของมิวบอกว่า เปิดมาแล้วเหมือนไม่ใช่มาร์คมันก็ไม่รู้คืออะไรนะครับแล้วก็หลังจากนั้น พอน่าจะแบบไม่ไหวกันแล้วก็คือจะเข้าไปนอนโดยตัวมิวเนี่ยครับเดินไปที่ห้องครัวเพราะว่าหิวจะหาอะไรกินก่อนแล้วตัว ลินน่ะเดินเข้าไปห้องนอนเขาบอกว่า เวลาประมาณ 3-4 นาทีหลังจากนั้น มิวก็วิ่งไม่ใช่พูดผิด <laughs> ลินนะครับก็วิ่งมาหามิวที่ห้องครัวบอกว่าน้องมาร์คหายตัวไปแล้ว แล้วก็คือนั้นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของ การตามหากันแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ของรีสอร์ทแล้วก็เป็นเรื่องของกู้ภัยแล้วก็มันก็จะเชื่อมกับทางที่ ตัวมิวโทรหาญาติของน้องมาร์คนะครับที่บอกว่า พอเจ้าตัวบอกว่าเนี่ยโดนลินน่ะ brief มาว่า บอกว่าอย่ามาก็คือจะเป็นไทม์ไลน์ที่มันตรงกันและคำพูดจะตรงกันนะครับว่าเหมือนโดนบังคับมาอีกทีนึงให้พูดแบบนี้นะครับ แล้วก็แต่ความพีคมันมีมากกว่านั้นคือ พอตำรวจมานู่นนี่นี่นั่นนะครับเจอร่างน้องแล้ว มันมีการ ตรวจปัสสาวะเพื่อจะหาสารเสพติดนะครับ แล้วคราวนี้ จำคำบอกเล่าของกู้ภัยที่ทางญาติรับรู้คือเหมือนกับเจอตัวเข็มเนี่ยลอยขึ้นมานะครับแล้วก็ตำรวจเก็บไปแล้ว แล้วคราวนี้มันมีการตรวจฉี่ปรากฏว่า ตัวมิวอ่ะเขาบอกว่า เขาก็ยอมให้ตรวจเพราะว่า ซึ่งมันจะมีความพีคตรงที่ว่าลิน นี่คือคำบอกเล่าของมิวนะครับบอกว่าลินยัดเงินตำรวจเป็น เงินจำนวน 60,000 บาทนะครับเพื่อให้ฉี่ตัวเองแบบว่า ไม่ฉี่ม่วงซึ่งแต่ตัวมิวไม่ทำเพราะว่ามองว่าถ้าร่างของ มาร์กมันมีการไปชันสูตรแล้วยังไงก็ต้องเจอในเมื่อมากัน3คน1คนม่วง2คนม่วงแล้วอยู่ดีๆ มัน จะไม่เจอได้ยังไงอะไรเงี้ยเจ้าตัวเขาก็เลยไม่ยอมนะครับก็คือแบบม่วงก็ม่วงไป แล้วมันก็เลยเหมือนกับมีการโป๊ะแตกในรายการว่าอ้าวมันมีการติดสินบนเจ้าหน้าที่ตำรวจหรอมีการสลับผล ปัสสาวะหรอแต่น้องเขาก็เล่านะครับว่าแบบว่า มันมีการใช้คำว่า ตรวจปัสสาวะของมิวจริงๆแล้วมันก็ม่วงจริงแต่ว่าอันเนี้ยเก็บไว้สำหรับเป็น เขามันมีคำว่าสักคำหนึ่งไว้สำหรับไว้บิด ก็คือเหมือนกับว่าถ้ามันมีการสอบสวนขึ้นมาก็บอกอ๋อ ปัสสาวะตรวจปัสสาวะผิดคนหรืออะไรประมาณนั้นนะครับก็คราวนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่อง จากเรื่องเล็กก็เรื่องมันก็ไม่เล็กอยู่แล้วก็เลยใหญ่กว่าเดิมว่ามันมีการเรื่องของการรับสินบนนะครับแล้วก็ มันก็จะเป็นคำถามคาใจของผมว่าทั้งคนดูแหละว่าอยู่ดีๆมิวมาพูดเรื่องนี้ทำไมก็คือมิวบอกว่า หลังจากที่น้องมาร์คเสียไปแล้วเนี่ย ตัวลินน่ะยังไม่หยุดพฤติกรรมการ หลอกล่อให้เด็กเอ็นใช้ยสตนะครับก็คือเหมือนว่าไม่ได้สำนึกผิดเลยว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันทำให้มีคนเสียชีวิตก็เลยออกมาพูดนะครับก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้มันก็ ทางครอบครัวของมาร์คนะครับก็รอผลจากสำนักงานซึ่งหมอหมูปกติมันใช้เวลา45วันแต่ปกติเนี้ย2เดือนแล้วยังไม่ได้แต่ปรากฏวันนี้ออกรายการปุ๊บผลออกทันทีนะครับก็เดี๋ยวทางตำรวจของ เจ้าของคดีที่กาญจนบุรีก็จะมารับผลนะครับแล้วก็ทางญาติก็รอผลกันอยู่แล้วก็ทางพี่หนุ่มบอกให้ไปแจ้ง เหมือนสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันจะมีผมจำชื่อไม่ได้แล้วก็คือเหมือนไปแจ้งเพิ่มว่า คดีนี้มันมีอะไรแปลกๆอยู่แล้วก็ ติดต่อทาง หน่วยงานคุ้มครองพยานนะครับเพื่อดูแลน้องหมิวเพราะตอนนี้มันมีเรื่องของการ ยัดเงินตำรวจแล้วก็มีการเรื่องเปิดเผยเพราะว่าตัวลินเนี่ยมันมีเรื่องยสตเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับก็ พีคกันเข้าไปใหญ่นะครับประมาณนั้นเดี๋ยวเราก็มารอดูว่า เรื่องมันจะไปถึงไหนนะครับ แล้วก็ ยังไงก็ ใครผู้ปกครองมีบุตรหลานที่ทำอาชีพนี้ก็ดูแลเพราะมันก่อนหน้ามันก็เคยมีเคสมาแล้วนะครับที่แบบมีน้องเป็นเด็กเอ็นแล้วก็เสียชีวิตเพราะโดนบังคับให้เสพอะไรเงี้ยก็ นะครับก็ดูแลลูกหลานกันหน่อยใครคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ